สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERNChannel นะคะ วันนี้เป็น Reaction MV นะคะทุกคน และเพลงที่เราจะมา Reaction กันวันนี้นะคะ ก็คือเพลงใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยออกมาแบบสดสดร้อนร้อนๆเลยนะคะ จากบิวกิ้นพุทธิพงษ์นั่นเองค่ะ ปรบมือค่ะรอเลยคะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะจากบิวกิ้นแล้ววันนี้เราจะมาทำการ reaction MV กัน นี่คือ first time เลยนะคะ คือไม่ได้ดูมาก่อนเลย จะมาดูพร้อมกับทุกคนเลย กับเพลงกลับมาคบกันเถอะ please please นะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่คือเป็นรถไฟเหรออู้โอ้ยมีคนนั่งอยู่ในนั้น สิบสาม เค กับ สิบสอง เค มีความหมายอะไรปะอุ๊ย เฮ้ยทุกคน จังหวะตอนเปิดมา มันคือแบบดนตรีมันเหมือนกับไอ้นี่เลยอ่ะ ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธออะเพลงนั้นอ่ะ คือจังหวะมันมันคล้ายๆกันเลยอ่ะ มันเหมือนกัน มันมีความเหมือนกันตอนตอนแบบแรกที่ขึ้นขึ้นเพลงเมื่อกี้
เธอ เรามีเรื่องต้องคุยกัน เรื่องที่ฉันว่าเธอก็รู้ เอาเป็นว่าฉันพูดก่อนแล้วกัน
เก้าโลเอ
ฉัน นั้นยังไม่ลืมเธอ จำเรื่องของเธอได้เสมอ
แต่งเพลงเหรอ
ยังไม่มีใครแทนเธอได้เลย
อุ๊ย
วันนี้
ดีอ่ะ
แค่ฉันมองตาเธอก็รู้ ว่าหัวใจของเธอยังไม่เคยเปลี่ยนเลย ถ้า
อุ๊ยสวยนะ
งั้นคงจะเลิกกันไป จะกลับมาคบกันอีกได้ไหม
เลิศ
ฉันว่าถึงเวลากลับมาคบกันเถอะเพราะตอนนั้นที่เลิกกันไป เรานั้นยังรักกันอยู่ใช่ไหม ฉันว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง กลับมาคบกันเถอะ
วิอันนี้เป็นลุคแบบ เราจะไม่ค่อยเห็นบิวกิ้นในลุคนี้อะทุกคนแบบความเสื้อหนังความแบบว่าต่างหูแบบ มีความแบบร็อกร็อกนิดนึงอะสไตล์การแต่งตัวเท่เนอะ
Please, baby, please, please, baby.
อันนี้คือคนที่อยู่ในรูปเมื่อกี้ใช่ไหม
Please, please, baby. Please, please,
ไม่เคยเห็น หน้ เอก MV คนนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้เรานั้นเสียเวลาพอแล้ว
เฮ้ยสวยเนาะ
ทั้งที่หัวใจเราก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ว่านานแค่ไหนก็เหมือนเดิมอยู่แล้ว
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ บิวกิ้นคืออุ้ยน่ารักอ่ะ ชอบรักยิ้ม ลูกก็อยู่ในนั้นนี่นา
ถ้างั้นคนที่เลิกกันไป จะกลับมาคบกันอีกได้ไหมฉันว่าถึงเวลา
ฟังแล้วต้องรู้แน่เลยว่าแต่งแต่งจากเรื่องของตัวเองอ่ะ
กลับมาคบกันเถอะเพราะตอนนั้นที่เลิกกันไป
อุ้ยร้องสดเลย
เรานั้นยังรักกันอยู่ใช่ไหมฉันว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง กลับมาคบกันเถอะ Please please baby Please please baby
ตกลงไหมจะตกลงไหม Please
Please, please, baby.
please please เหรอ
Please, please, baby. Please, please, baby.
อะไรอ่ะ Happy Ending หรอ น่ารัก
ถ้างั้นคนที่เลิกกันไป
โอ้เพิ่งเห็นสีกางเกง
จะกลับมาคบกันอีกได้ไหมฉันว่าถึงเวลากลับมาคบกันเถอะเพราะตอนนั้นที่เลิกกันไป
วู้ตรงนี้คือแบบ
เรานั้นยังรักกันอยู่ใช่ไหมฉันว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง กลับมาคบกันเถอะ Please, please, baby.
เฮ้ยทุกคนดี ดีเลย ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับเพลงใหม่ล่าสุดของบิวกิ้นนะคะ กลับมาคบกันเถอะนะคะ เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็น เป็นแนวที่เราไม่เคยได้ยินจากบิวกิ้นปะ หมายถึงว่าจังหวะดนตรีอะคือมันไม่ได้ไม่ได้ช้า ไม่ได้เร็วเป็นจังหวะแบบกลางๆฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆฟังได้แบบ วนๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่เรารู้สึกว่าแบบ เราจะไม่ค่อยได้ยิน แนวแนวนี้จากบิวกิ้นอะมันค่อนข้างใหม่อยู่นะเรารู้ในความรู้สึกเรานะ เรารู้สึกว่าแบบว่า เพลงนี้ค่อนข้างใหม่เลยสำหรับเราเออ แต่ว่าด้วยด้วยตัวแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบ ย้อนยุคนิดนึงอะ ใช้คำนี้ได้ไหม เออ แต่แบบเออเป็นเพลงเป็นแต่ว่าถือว่าเป็นเพลงฟังสบายๆฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็ MV สวย ก็คือเป็น MV ที่เหมือนกับว่า คือฉากเดียวอะแต่ว่าสีเอยอะไรเอยคือดีออกมาดูดีเลยน่ารัก ดูแบบว่า กำลังไปยุโรปอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ กับลุคนี้ของบิวกิ้นคือสีผมทุกคน ผมทรงนี้ ผมสีนี้ ได้มาก คือเราอะเห็นก่อนหน้านี้แล้วว่าบิวกิ้นกับพีพีเขาเปลี่ยนสีผมใช่ปะจะเป็นผมโทนสว่างทั้งคู่เลย แล้วก็แบบว่าไปออกอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือแบบชอบมากชอบมาก สวยมากแล้วแบบว่ามันทำให้หน้าบิวกิ้นแบบผ่องแบบสว่างขึ้นมาอีกอะทุกคน คือหล่อมาก สีผมสีนี้คือ I love บอกเลยชอบมากนะคะ แล้วยิ่งทรงที่บิวกิ้นแบบว่าเปิดขึ้นไปอะไอไอชุดที่เป็นชุดหนังอะ ดี แบบดีเลยนะคะ ชอบมากลุคนี้ เพื่อนๆชอบกันไหมลุคนี้กับสีผมสีนี้ของบิวกิ้นก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับเพลงนี้ก็ไป stream กันได้เลยนะคะ ทุกคนทุกช่องทางใน Spotify เอยใน YouTube เอยสำหรับใน YouTube เดี๋ยวเฟิร์นใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างตรง description นะคะ ก็กดเข้าไปฟังกันได้เลยนะคะสำหรับ reaction นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ reaction หน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Please please baby.